แทงเลยแทงแทงเข้ามาแทงเลย โอ้นี่นะฮะอย่าลืมมาเก็บนะครับพฤกษาทองอารักษ์นะฮะ มาดูซิว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงแนวตำแหน่งนี้นะครับ มันจะมีแมงกิ้งขี้นะฮะอยู่ถ้ามองจากทางสะพานนะมองลงมาตรงนี้นะครับจะเห็นอยู่นะฮะจะมีเสียงคุ้งคิงคุ้งคิงนะครับ มาดูซิว่า พฤกษาทองอารักษ์นะครับ พฤกษาทองอารักษ์ นี่ฮะ เพิ่มอัตราลดความเสียหายทั้งหมดให้ตัวเองและพันธมิตรรอบข้างเรียกว่า ต้องการความศรัทธาสามสิบห้าเรียกว่าเพิ่ม defense ว่างั้นนะครับ หนึ่งในมนตราแห่งศรัทธาพฤกษาทองถูกยกให้เป็นมนตราระดับสูงนะฮะตัวเองและพันธมิตรรอบข้างจะเพิ่ม อัตราลดความเสียหายทั้งหมดนะเรียกว่าเพิ่ม defense นะฮะ ยกเว้นความเสียหายทางกายภาพนะครับ ระหว่างกดค้างจะภาวนาไปเรื่อยๆไม่ได้อะไรเลยณจุดเริ่มต้นศัตรูของพฤกษาทองคือทุกอย่างหลังผ่านพ้นศึกและชัยชนะนั้นไม่ถ้วนจึงกลายเป็นบัญญัตินะ ตัวเองและพันธมิตร ความเสียหายทั้งหมดนะครับโอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับดูซิว่ามันลดความเสียหายได้ไหมนะฮะ เราจะไปเป็นเหยื่อของเขากันนะครับตรงนี้เลย โอ้เสียงดังไปหน่อย มาใส่กันนะครับ เริ่ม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  เอาแล้วเราออกนะฮะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ ทองอารักษ์ใช่ไหมครับ ทองอารักษ์ มนตรานะฮะ พฤกษาทองอารักษ์ เราจะ ระเบิดทองอารักษ์สวง นี่เป็นวงกว้างด้วยนะครับโหทองอารักษ์ พวกนายมาฟันฉันซิ ตาบตาบโอ้โหแข็งแรงจริงๆด้วย ตาบโอ้โห ฟันอีกฟันอีกตาบโอ้โห เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลยเราทำอะไรมันไม่ได้เลยมันแข็งแกร่งจริงๆ โอ้ตาบโอ้โห กลัวที่ไหนตาบกลัวที่ไหนมาสิมาต่อยอีกต่อยอีกมา มาเลยฮะมาสิมาสิ มาสิกลัวเปล่ากลัวเปล่ากลัวเปล่าไม่กลัวป๊าบเป็นไงเล่า กลัวที่ไหนป๊าบ ป๊าบเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยโอ้เมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะหมด ป๊าบเป็นไงเล่าถึกปะเล่า นี่ถ้าใส่ชุดถึกๆนะไม่ต้องห่วงเลยไม่เจ็บไม่ไข้อือหืออือหื อ อือหือ อือหือ ได้เวลาของนายแล้ว ได้เวลาของนายแล้ว แฟก นะคราวนี้เราจะไม่ใช้ดูนะครับ เราจะไม่ใช้นะ ดูซิว่าเจ็บไหมนะครับ มา พี่ ตบผม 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 มาตบผม มาตบผม ตบธรรมดา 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 โอ้โห อันนี้มีง้างตบสุดท้ายด้วย ตบแรง โอ้โห ตบแรง ตบแรง โอ้โห ตบแรง โอ้โห ตบแรงนะ ตบแรงนะ อือหือ ก็ยังไม่เห็นจะต่างอะไรกันเลย ตบอีกดิ ตบสิ ตบสิ ตบเข้าไป ตบเข้าไปนิดหน่อยนะ เหมือนจะนิดหน่อย กินยาก่อน ตบมา ถ้าตบแรงเนี่ยเหมือนจะยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าตบธรรมดานี่เหมือนจะนิดหน่อยนะ ไม่ไหวละ ทนแกไม่ไหวแล้ว ทนแกไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยฮะ ไม่เห็นจะอารักอะไรเลย <laughs> เออ ไม่ช่วยอะไรเลย เลือดเต็มเลย ยังเหมือนเดิม โอเคครับ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็มาเก็บเจ้าอารักกันนะ สวัสดีครับ